เพื่อนๆคงได้ยินคำว่าในทุกวิกฤตมักมีโอกาสเสมอ
คือเราเร็ว คือดีไซน์เร็ว การผลิตเร็ว มีคุณภาพแล้วก็ส่งลูกค้าได้แบบตามกำหนดเวลา ก็คือสั่งตอนเช้าเนี่ย ตอนบ่ายเราส่งได้เลย ออฟฟิศสีลมสาทรได้หมดเลยครับ
ฮะ
ธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคม เรามีโรงงานในชุมชนแล้วเนี่ยเราก็ดึงคนในชุมชนเนี่ยให้มีรายได้เสริม เวลามีงานเข้ามาเยอะเนี่ยรายได้ก็กระจายให้กับชุมชน ช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยบางท่านก็ตกงาน บางท่านไม่มีรายได้เลย เรารู้สึกว่าในเมื่องานเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็เป็นผู้ให้ให้เขามีงานให้เขามีรายได้ ถ้าเรากับชุมชนเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกับสังคมเขาได้มีความสุข
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ เห็นผมชัดไหมครับ ถ้าเห็นไม่ชัดผมอยู่ตรงนี้ เรามีอะไรบางๆกั้นระหว่างเรากับเพื่อนๆอยู่นะครับ แต่นี่แหละฮะ ยุคที่ว่ายุคของ New Normal นี่แหละฮะ ไอ้ฉากแบบนี้บางทีมันก็สำคัญนะฮะ และที่สำคัญที่สุดเลย เพื่อนๆคงได้ยินคำว่าในทุกวิกฤตมักมีโอกาสเสมอในช่วงโควิดแบบนี้ได้ยินเรื่องนี้บ่อยมากเลย จนรู้สึกว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าไอ้คำคำนี้หรือมันเป็นคำพูดเท่ๆ มีธุรกิจไหนที่สามารถเติบโตท่ามกลางโควิดแบบนี้ได้บ้าง เราก็พยายามตามหาในที่สุดเราก็เจอครับ นี่คือคนที่ทำอะคริลิกแบบนี้นะฮะ ว่ากันว่าก่อนโควิดเนี่ยเขามียอดขายประมาณเดือนละ แปดแสน บาท พอโควิดเขามีรายได้ประมาณเกือบเกือบสองล้านบาทนะฮะ อะไรที่ทำให้เขาเติบโตแบบนี้ ไปคุยกับคุณนิวัฒน์กันดีกว่าครับ คุณนิวัฒน์ทางด้านนี้แหละครับ คุณนิวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณก้องครั้บ
โอ ขอบคุณมากวันนี้เดินทางมาถึงปทุมธานีเพราะบอกว่านี่นะฮะคือผู้ที่ทำให้ธุรกิจเติบโตในช่วงโควิดแบบนี้แหละ
ครับ ใช่ครับ ก็เติบโตค่อนข้างมากเลยครับ
จาก แปดแสน ขึ้นเป็น
สองล้านบาทครับ
โอ้โหนี่ในทุกวิกฤตมีโอกาส อันนี้ผมว่าสงสัยอะคริลิค ควอลิตี้ธุรกิจของเราคือทำอะคริลิก
ใช่ ทำอะคริลิก partition ต่างๆ
อะคริลิกคืออะไรครับ
อะคริลิกคือเป็นพลาสติกใสๆเนี่ยครับ ที่เห็นตามทั่วไปเลยที่เป็นพลาสติกส่วนใหญ่ก็คือเป็นอะคริลิกหมดเลย
แล้วเขาเอาไปทำอะไรกันนะครับ
ส่วนใหญ่ก็คือไปทำ display โชว์สินค้าต่างๆ ทำ partition ต่างๆ ทำกล่องบริจาคอะไรต่างๆ ทำป้ายไฟต่างๆทั้งหมดเลย
อ๋อ ป้ายไฟใช่
ใช่
ที่แสดงสินค้าใช่
ใช่ครับ
ที่อยู่ร้านอาหารใช่
ใช่ครับ
และอันนี้ก็ใช่
อันนี้เป็น partition กั้น
ทราบมาว่าคุณนิวัฒน์นี่ใช้เวลาดีไซน์คือปรับตัวเร็วมาก
ใช่ครับ
ใช้เวลากี่วันถึงสามารถได้อันนี้ขึ้นมาครับ
หนึ่งวันครับ
หนึ่งวัน
โควิดมาใหม่ๆเนี่ยคือเรารีบดีไซน์แล้วก็ผลิตให้ส่งให้ลูกค้าได้ทันท่วงทีครับ
กี่บาท
อันนี้ไม่ถึงห้าร้อยบาทครับ
ใครที่มาสั่งเราอันเนี้ย
ก็เป็นออฟฟิศต่างๆเลยครับ ที่ติดต่อกับคนภายนอกก็ต้องป้องกันเชื้อไว้ก่อน
ฮะ
ก็สั่งทั้งหมดเลยครับ
งั้นเรามาเรียนรู้นะฮะว่าอะคริลิกทำอะไรก็ได้และใครจะรู้ว่าอะคริลิกสามารถเติบโตในช่วงนี้ได้ ปกติก่อนที่จะเป็นโควิดเนี่ยเราทำส่งใครลูกค้าเราเป็นใครครับ
ครับ หน่วยงานต่างๆนะอย่างกระทรวงยุติธรรมก็มีร้านอาหารต่างๆเป็น display เครื่องสำอางอะไรต่างๆลูกค้าทั่วไปที่มี
คือ
product อะครับก็ที่ต้องวางสินค้าเนี่ยก็คือสั่งกับเราทั้งหมด
อ๋อ พี่ครับนี่มอบรางวัล
ใช่ครับอันนี้โล่รางวัล
โล่รางวัลอ่าโล่รางวัลเราก็ทำได้
ใช่ครับ ทำได้ครับทำได้อันนี้สองร้อยกว่าบาทครับ
อย่างนี้กี่บาท สองร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
อันนี้เมนูอาหารตามร้านอาหารต่างๆครับ
อ๋อผมเปิดร้านตอนนี้มีมันโก้ก็เสียบเข้าไปเป็นโปรโมชั่น
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อแบบนี้กี่บาทครับ
อันนี้สามสิบกว่าบาทเอง
สามสิบกว่าบาทข้อดีของ Acrylic Quality คืออะไรครับ
คือเราเร็วคือดีไซน์เร็วการผลิตเร็วมีคุณภาพแล้วก็ส่งลูกค้าได้แบบตามกำหนดเวลา
หนึ่งมีความต้องการสองติดต่อมาที่
ครับ
Acrylic Quality
ใช่ครับ
ช่วยดีไซน์ไหม
ช่วยดีไซน์ทั้งหมดเลยฮะ one stop service เลย
ส่งไหม
ส่งด้วยครับ
ฮะพกตังมาอย่างเดียว
ครับใช่ครับ
<laughs> เร็วที่ว่าเร็วขนาดไหนครับ
อย่าง partition เนี่ยก็คือสั่งตอนเช้าเนี่ยตอนบ่ายเราส่งได้เลยออฟฟิศสีลมสาทรได้หมดเลยครับ
สั่งตอนเช้า
ใช่ครับ
บ่ายส่งได้เลยใส่โลโก้ได้ไหม
ครับ ได้ครับได้ครับ
โลโก้ได้ติดรูปได้สกรีนได้
ได้หมดเลยครับ
อ๋ออ่ะอันนี้อันนี้อันนี้เริ่มล้ำขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
อันนี้พวก display เครื่องสำอางครับโดยส่วนใหญ่
ครับ
main หลักของลูกค้าของเราก็พวกเครื่องสำอางต่างๆที่เขาต้องการโปรโมชั่นที่แบบดูดีมีเอกลักษณ์หน่อยเราก็ช่วยดีไซน์ให้ทั้งหมดครับ
เพราะเวลาของวางในร้านเนี่ยแบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยมีหลายยี่ห้อคือถ้าแท่นวางของเราดูแลพิเศษเด้งโดดขึ้นมา
ครับ
เราก็อาจจะเพิ่มการขายได้
ใช่
อ่าอย่างนี้กี่บาทครับ
อันนี้ร้อยกว่าบาทครับ
ร้อยกว่าบาท
ใช่ครับ
อันเดียวผลิตไหม
ผลิตครับ
อันเดียวก็ผลิต
ใช่
กี่วันเสร็จแบบนี้
ถ้าสิบกว่าชิ้นเนี่ยยี่สิบกว่าชิ้นก็ สองสาม วันครับ
ครับ
เพราะว่าเราเน้นลูกค้าต้องด่วนต้องเร็วครับ
นี่มันเหมือนแกะแบบใหม่เลยนะ
ก็เราทำงานให้ลูกค้ารวดเร็วก็ลูกค้าจะบอกต่อครับ
อ่ะมีอะไรอีก
อันนี้เป็นป้ายไฟ
ป้ายไฟ
นะครับที่แบบโชว์แบรนด์สินค้าต่างๆพอเสียบปลั๊กมันก็ป้ายไฟมันก็ค่อนข้างโดดเด่นนิดนึง
ฮะ กี่บาทครับกล่องแบบนี้
ประมาณเจ็ดร้อยครับ
สั่งวันนี้วันไหนได้
ก็ประมาณ สองถึงสาม วันครับ
สองถึงสามวันได้แล้วส่งไฟล์กันยังไงอ่ะ
ฮะ ส่งไฟล์เราตอนนี้เราทำงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออนไลน์ก็ส่งไฟล์ทางไลน์ได้เลยครับ
ฮะ
เราก็พอผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายรูปส่งไลน์ให้ลูกค้าดูก่อนก่อนที่จะไปส่งลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาออฟฟิศเราเลยพอถูกต้องเนี่ยก็ผลิตทั้งหมดได้เลยแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าได้เลยครับ
อ๋อนี่อันนี้อันนี้อันนี้
เคอรี่ครับอันนี้เป็นลูกค้าที่สั่งกับเราเยอะมากๆครับ
ครับ โอ้โหงั้นคือถ้าจะดูทั้งหมดเนี่ยคงดูไม่หมดเปิดมาแล้วกี่ปีพี่อะคริ
Quality เปิดมาแปดปีแล้วครับใช่ครับ
เคยนับไหมมีลูกค้ากี่เจ้า
ตัวสินค้าก็หลายหมื่นชิ้นนะครับลูกค้าน่าก็ก็เฉลี่ยต่อเดือนก็ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบ เจ้าครับ
และต้องมีคนคอยตอบคอยมีพนักงานคอยดูแลกี่คนครับ
ครับ ครับ มีแอดมิน สองถึงสาม คนแต่ด้วยความที่ว่าเราใช้นวัตกรรมในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะ support ลูกค้าได้ทันออนไลน์ใช้แอปพลิเคชันต่างๆเพื่อ support ในการรองรับลูกค้าได้ปริมาณมากครับ
ครับ รู้จักเราจากออนไลน์รู้จักเราจากเว็บแล้วก็ต่อมาที่ไลน์
ใช่ครับ ต่อมาที่ ไลน์
และทุกอย่างไลน์เราใช้คนต่อแค่สองคน
ครับ ใช่ครับ
ดูแลลูกค้าแปดสิบเจ้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ส่งของทุกชิ้น
ถูกต้องครับ
เพื่อนๆครับย้ำอีกครั้งนะฮะในทุกวิกฤตมีโอกาสเสมอแต่ไม่ทุกคนฮะสามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นได้เพียงแต่ว่าต้องรวดเร็วแล้วก็ปรับตัวให้ทันนะฮะและคุณนิวัฒน์คือหนึ่งในนั้นเราปรับตัวทันได้ไงเราสามารถบอกว่าสเกลบริษัทได้ตั้งเท่าหนึ่งสองเท่าในช่วงนี้ครับ
ก็เรามองว่าสถานการณ์เนี่ยโควิดเข้ามาแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเริ่มสั่งเราเข้ามาเราก็มองแล้วว่าโอเคต้องมี partition แล้วเราก็ต้องรีบออกแบบดีไซน์เราดีไซน์ไว้ก่อนเลยฮะเพราะว่าเพื่อรองรับลูกค้าสั่งมาปุ๊บเราสามารถผลิตได้เร็วหนึ่งวันส่งได้เลย
เพราะหนึ่งลูกค้าต้องการคือความเร็ว
ใช่ครับใช่ครับ
คือเร็วทั้งเขาเร็วทั้งเรา
ใช่ครับ
แล้วเราทำไงให้องค์กรของเรามีแต่ความเร็วแบบนี้พี่
คือเราต้องใช้นวัตกรรมเข้ามาใช้การตลาดออนไลน์เอ่ยนะครับแล้วก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆเอ่ยเพื่อปรับตัวให้รองรับลูกค้าได้เร็ว
ลูกค้าที่มันเพิ่มขึ้นมาเพิ่มอีกเท่านึงเนี่ยเวลาเราสำคัญสุดคือการติดต่อเขาอะปิดการขายคือการพูดคุยกันให้ข้อมูล
ใช่ครับ
ทำไงให้เร็วและทันเวลาครับ
บางทีเนี่ยใช้ Line Official เนี่ยมันก็จะมี pattern ในการตอบลูกค้าเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์อยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องทำ pattern ในการตอบเพื่อตอบสนองลูกค้าได้รวดเร็วลูกค้าก็ประทับใจที่จะสั่งงานกับเรา
ครับ อ๋ออันนี้สำคัญนะความเร็วในการตอบลูกค้าเนี่ย
สำคัญครับคือลูกค้าทุกรายเนี่ยต้องการงานที่เร็วอยู่แล้วการตอบสนองที่รวดเร็วเนี่ยทำให้ลูกค้าประทับใจแล้วก็เลือกที่จะสั่งกับเราเราตอบเร็วเราก็ต้องผลิตงานได้เร็วนะฮะส่งงานได้เร็วผมยกตัวอย่าง partition เนี่ยเราเห็นละมีแบบต่างๆเรารีบออกแบบดีไซน์ไว้ก่อนมีรูปแบบให้ลูกค้าเลือกได้เลยมีราคาให้เลยพอเลือกสินค้าที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราสามารถสั่งตัดผลิตได้เลยทันท่วงทีหนึ่งชั่วโมงเราก็ได้ชิ้นงานละ
ครับ ลูกค้าก็ไม่รู้แต่เราแนะนำ
ใช่
สำคัญคือการบอกราคาไปเลยนี่ดีไหมบางคนชอบบอกว่าเดี๋ยวค่อยส่งราคาแล้วท่านก็บอกราคา
สำคัญมากครับเพราะว่าหนึ่งเขาไม่มีไอเดียเขาก็เห็นรูปแบบปุ๊บสองเห็นงบประมาณเลยราคาเลยเขาจะได้เลือกว่าจะสั่งกี่ชิ้นเขาก็สามารถเลือกได้เลยเราก็ตอบสนองเขาได้ทันท่วงทีเลย
อันนี้คือ partition และอันอื่นนะฮะอย่างทราบมาว่าปกติก็สองวันทำเสร็จทำไงทำได้เร็วครับ
เราออกแบบดีไซน์คือเรา one stop service ก็คือช่วยดีไซน์ให้กับลูกค้าสามารถผลิตตัวอย่างให้เขาเร็วที่สุดครับ
เวลาทำธุรกิจมีสองอย่างหนึ่งคือเทคโนโลยีในการทำ
ครับ
อันที่สองคือทีมงานที่ทำอันที่หนึ่งก่อนเทคโนโลยีในการทำ
ใช่ครับ
อะคริลิค ควอลิตี้ แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
เราก็ต้องปรับตัวใช้ทั้งเครื่องจักรที่ทันสมัยใช้เทคโนโลยีเราให้ทุนวิจัยและพัฒนาสถาบันหนึ่งนะครับแล้วก็ผลิตเป็นจดสิทธิบัตรเครื่องแรกและเครื่องเดียวในประเทศนะครับก็ทำเป็น display เมนูต่างๆนะครับผลิตได้เร็วและจำนวนมากครับใช่ครับ
ถ้าใช้มือคนหนึ่งวันได้กี่ชิ้น
หนึ่งวันนี้ได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชิ้น
ถ้าใช้เครื่องที่พี่บอก
สองถึงสามพัน ชิ้นครับ
จากหนึ่งคนสามร้อยชิ้นเป็น
ใช่ครับ
สามพัน ชิ้น
ครับ
ต้องใช้กี่คนอ่ะ
หนึ่งคนเหมือนกันครับ
หนึ่งคนเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช้เครื่องอย่างเดียวเพิ่มขึ้น สามพัน ชิ้น
ใช่ครับ
อันที่สองมีเทคโนโลยีเท่ากัน
ฮะ
สามารถรีคูดคนเพิ่มหาคนเพิ่มยังไงให้ได้ทันท่วงทีครับ
ครับ คือเราก็วางตำแหน่งของธุรกิจเราเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อสังคมคือเวลามาทำธุรกิจต่างๆคนในชุมชนอาจจะไม่ชอบให้มีโรงงานมาอยู่ในชุมชนแต่เราพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคือเรามีโรงงานในชุมชนแล้วเนี่ยเราก็ดึงคนในชุมชนเนี่ยให้มีรายได้เสริมเวลามีงานเข้ามาเยอะเนี่ยรายได้ก็กระจายให้กับชุมชนแล้วก็เราสามารถที่จะมีบุคลากรมาผลิตงานให้เราได้จำนวนมากๆแล้วก็ผลิตงานได้จำนวนมากได้ทันครับ
แต่เขามาเรียนรู้ธุรกิจเราโน้ตฮาวเราเนี่ยเขาเปิดแข่งกับเราทำไงพี่
เรามองว่าเรา เราเป็นผู้ให้ในเมื่อเราทำเป็นธุรกิจเพื่อสังคมแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ให้เพราะว่าช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยบางท่านก็ตกงานบางท่านไม่มีรายได้เลยเรารู้สึกว่าในเมื่องานเข้ามาเยอะเนี่ยเราก็เป็นผู้ให้ให้เขามีงานให้เขามีรายได้เราก็รู้สึกว่าเราอยู่ร่วมกับสังคมเขาได้มีความสุขครับ
อะไรทำให้พี่คิดเงี้ยซึ่งแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกันนะ
mindset ของแต่ละคนนะฮะคือเราก็มองว่าถ้าเราทำงานร่วมกับคนในชุมชนสังคมแล้วเราเป็นผู้ให้เนี่ยแน่นอนว่าทางสังคมในชุมชนก็ต้องให้เราเราก็มองว่าถ้าเรากับชุมชนเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ครับต้องจ่ายตังค์คนละกี่บาทเลย
เหมาเลยครับเราให้เหมาเป็นรายชิ้นเลยวันหนึ่งจากปกติเขาทำงานได้ไม่กี่ร้อยบางทีได้แบบเป็นพันสองพันต่อวันเลยนะฮะใช่
โอ้โหงี้เพื่อนๆดูอยู่ขอมารับงานใช่ไหมฮะ
ครับคือใครที่ประสบปัญหาตกงานในในในช่วงโควิดเราก็เปิดรับสมัครคนที่ตกงานมามาฝึกงานมาทำงานได้
ฮะ ฮะมาได้แถวนี้ปทุมธานี
ปทุมธานีครับ
ฮะ พี่พี่สวัสดีครับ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 พี่พี่ทำอะไรมาก่อนนะพี่
อ๋อทำเกี่ยวกับร้านอาหาร
ร้านอาหารอ่ะวันนี้ทำอะไรพี่สอนผมหน่อยได้ไหม
ต่อแม่เหล็กครับผม
ตอกแม่เหล็กคืออะไรครับพี่ทำไมอะคริลิกต้องมีแม่เหล็กครับ
คือตรงนี้เขาเป็นแพ็กเกจใส่สินค้าแล้วก็จะเป็นแม่เหล็กใส่ด้วยกันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่
ฮะ อ๋อ
ครับนี่มันสามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลา
อ๋อแล้วพี่เคยทำมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
แล้วใครสอนนะ
ก็
พี่นิวัฒน์สอน
ใช่ครับ
มามาทำกัน
วิธีการนะครับ
เปิดสี่อันใช่ไหม
ครับผม
ไม่ยากใช่ไหมคุณก้อง
ไม่ยากไม่ยากเพราะพี่ทำเบ้ามาให้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราแค่ตอกงี้ใช่ไหม
ครับผม
ใช่
พี่ตอกได้วันละกี่อันนะฮะ
ประมาณพันขึ้น
เมื่อวานพันกว่า
ประมาณ
โคตรเก่งด้วยว่ะ
<laughs>
พี่นิวัฒน์ให้อันละกี่บาทนะ
สองบาทครับ
อันละสองบาทอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งวันละสองพันนะเว้ยโอเคเข้าใจแล้วฮะว่าทำไมไม่กลับมาทำร้านอาหาร
ได้เยอะกว่าค่ะ
ครับ
เข้าใจแล้วฮะแล้วรู้สึกไงรู้สึกไงได้มาเจออะไรใหม่ๆ
ก็ดีครับผมก็ก็ได้ทำและอยู่ใกล้บ้านด้วย
ทางคุณวิวัฒน์เขาให้โอกาสเราด้วยอยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะว่าอยู่ใกล้บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือเราก็มาลองลองทำชอบก็ทำ <laughs> อันนี้เราได้เยอะด้วย
ไม่ต้องเสียค่าเดินทางเป็นคนบ้านเรารู้สึกไงพี่ให้คนในแถวบ้านนี้
คือเราเราเหมือนได้ช่วยเขานะฮะแล้วก็เห็นเขามีรอยยิ้มช่วงโควิดคือเขาเขาไม่มีรายได้เลยนะฮะสองสามเดือนเขามาสมัครงานกับเราเห็นเขามีรอยยิ้มเขามีรายได้เขาดูแลครอบครัวเขาได้เราก็มีความสุขครับ
ครับนั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆนะฮะอยากจะช่วยชุมชนนั้นต้องการสั่งอะคริลิกนะฮะก็สั่งเข้ามาจะได้คนแถวนี้จะได้มีงานเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับพี่ครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับรายการกล้องนี่รายได้ไม่มีเลยครับพี่ <laughs> ช่วยรับให้เป็นทีมงานสักคนได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับคุณก้อง
ถ้ายินดีขนาดนี้ขอเป็นยืมเงินได้ไหมครับ หลายคนต้องการกำลังใจฮะหลายคนคิดว่าในช่วงที่บอกว่ามีแต่ข่าวธุรกิจมันเดินไม่ได้อันนี้คือจริงแต่ไม่ทั้งหมดถ้าเราปรับตัวให้ได้เร็วเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงธุรกิจของเราได้ขอกำลังใจขอความมั่นใจเพื่อนๆก้องสตอรี่หน่อยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ คนที่ประสบปัญหาช่วงโควิดนะครับเราก็อย่าอย่าท้อแท้นะครับเราก็พยายามหาโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาปรับตัวอยู่ตลอดเวลาใครที่ไม่เคยทำออนไลน์ก็ต้องฝึกทำออนไลน์ต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับแล้วเรานะฮะจะไปหาธุรกิจจะไปหาคนเก่งๆแล้วมาเล่าให้ฟังต่อนะฮะว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้เขาปรับตัวทำอะไรทำมาหากินอะไรบ้างเผื่อว่าเพื่อนๆนะฮะจะได้ไปปรับใช้ในธุรกิจของพวกเราได้วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะพี่นิวัฒน์มากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับคุณก้องขอบคุณครับ